สวัสดีครับ ผมจำเริญสละชีพนะครับ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีนะครับ ก็วันนี้จะมาขอชี้แจงนะฮะเรื่องอุบัติเหตุถนนนารายณ์มหาราชหรือถนนที่หน้าเทศบาลเมืองลพบุรีนะครับ เกิดอุบัติเหตุเนี่ยอาจจะทำให้พี่น้องประชาชนสับสนว่าเอ๊ะ สายที่ห้อยมาระโยงระยะ และทำให้เกี่ยวรถก๋วยเตี๋ยวคว่ำแล้วก็ทำให้น้ำเนี่ย รถตัว คนขายก๋วยเตี๋ยวเป็นเยอะเหมือนกันนะครับ แล้วก็ เมื่อวานหรือวันนี้นะฮะก็ลงข่าวอีกอันหนึ่งก็พ่อค้าขายโจ๊กเกี่ยวที่เดิมนะครับบริเวณใกล้ๆเดิมนะฮะ ก็ทำให้แขนขาหักนะสองเรื่องติดทางเทศบาลเนี่ยตั้งแต่รอบแรกแล้วเราก็ได้ชี้แจงไปทาง สายสื่อสาร ว่าสายสื่อสารเนี่ยณเวลาเนี้ยนะต้องชาวบ้านต้องเข้าใจก่อนนะสายทั้งหมดเนี่ย ไม่มีของเทศบาลเลย เป็นสายสื่อสารทั้งหมดเป็นสายไฟฟ้า ส่วนภูมิภาคสายสื่อสารสายโทรศัพท์ทุกอย่างอะไประยงระยะกันอยู่ในตัวลพบุรีทั้งหมด พอเกิดอุบัติเหตุคนไม่เข้าใจก็นึกว่าเอ๊ะหน่วยงานเทศบาลทำไมไม่ดำเนินการ ผมดำเนินการหลายครั้งแล้วนะโดยเฉพาะในเมืองที่สายระยงระยะสายสื่อสารตัดทิ้งเปลี่ยนสายใหม่ก็ไม่ดึงสายออกทำทุกอย่างเราก็ดำเนินการแก้ไขโดยทำหนังสือไปถึง ผู้รับผิดชอบแล้วเทศบาลก็เป็นผู้ช่วยเหลือในการออกมาช่วยตัดช่วยอะไรแต่งานทั้งหมด ไม่ใช่หน้าที่ที่เทศบาลรับผิดชอบ มันเป็นความรับผิดชอบของสายสื่อสารเป็นหลักแล้วก็สายไฟ นะส่วนภูมิภาคเขาจะน้อยเพราะเขาทำยิงตรงเป็นหลักสายสื่อสารนี่จะห้อยระยงระยะทั่วนะฮะทำให้หนึ่งความสวยงามก็ไม่ดีสกปรกด้วยนะฮะ ผมก็เคยทำหนังสือไปถึงสายสื่อสารทั้งหมดแล้วก็ไปร่วมขบวนการในการตัดแต่งเก็บม้วนทุกอย่างเนี่ย ถึงจะไม่ใช่หน้าที่ของเทศบาลเทศบาลก็ต้องไปร่วมทำด้วยแต่ณเวลาเนี้ยเกิดอุบัติเหตุ2 ครั้งติดเลยเนี่ยแม่ค้าก๋วยเตี๋ยวเนี่ยน้ำร้อนลวกทั้งตัวเลยนะเราก็ทำหนังสือไปแล้วว่าคุณต้องมาเก็บสายสื่อสารทั้งหมดปัจจุบันยังห้อยอยู่เลย ถามว่าเทศบาลทำได้ไหมผมตัดวันนี้ชั่วโมงนี้ไปตัดทิ้งหมดยังได้เลยแต่ทรัพย์สินทั้งหมดเนี่ยไม่ใช่ของเทศบาลเป็นของสื่อสารทั้งหมดเราไม่สามารถทำได้ เพราะฉะนั้นเราก็ทำหนังสือไปถึงทางสายสื่อสารทั้งหมดนะ ให้มาดำเนินการ เก็บสายหรือตัดออกให้หมดในเมื่อคุณตัดทิ้งแล้วทำไมคุณไม่เอาออกนะฮะ ตอนนี้เกิดอุบัติเหตุรอบที่2นะอันนี้หนักกว่ารอบแรกนะแขนขาหักเลยนอนโรงพยาบาล นะฮะเพราะฉะนั้นนี่ก็แจ้งให้พี่น้องประชาชนรับทราบนะครับว่า ตรงนี้ไม่ใช่ความรับผิดชอบของเทศบาลเป็นของสื่อสารแต่ตอนนี้ทราบข่าวว่าทางเจ้าที่ของสื่อสารเนี่ยสายสื่อสารทั้งหมดเนี่ยเข้าไปเยี่ยม คนที่ร้านก๋วยเตี๋ยวน้ำร้อนลวกแล้วเพื่อจะเยียวยาแต่เอียนเนี้ยเพิ่งเป็นสดๆร้อนๆเลยเนี่ยนะครับแขนขาหักเลยอยู่โรงพยาบาล ผมก็ไม่เข้าใจว่ายังไงแต่ต้องเข้าไปดูแลเขาถ้าไม่ดูแลเขาเนี่ยเขาอาจจะต้องฟ้องศาลได้เพราะฉะนั้นเนี่ยก็แจ้งให้พี่น้องประชาชนรับทราบว่าเหตุเกิดทั้งหมด ไม่เทศบาลไม่เป็นผู้ดูแลนะครับแล้ว สายไฟทั้งหมดในตัวเมืองท่าหินในตัวไหนต่างๆเนี่ยในสักแก้วในต่างๆเนี่ย สายพวกนี้ไม่ใช่ความดูแลของเทศบาลต้องแจ้งให้พวกเราทราบเพราะบางทีประชาชนไม่ทราบเรื่องของเทศบาลก็ ลงเทศบาลไม่ใช่นะครับแต่ตอนนี้เทศบาลเนี่ยประสานทำหนังสือประสานเร่งด่วน ให้แก้ไขตัดแต่งให้หมดนะ ถ้าเขาไม่ตัดแต่งอะไรต่างๆเนี่ยต้องมาร่วมกันเราจะตัดนะเพราะเป็นทรัพย์สินของเขาต้องเข้าใจนะครับทรัพย์สินของเขาเราต้องแจ้งแต่เราอาจจะไปช่วยเขาได้ แต่ต้นทางต้องร่วมต้องเป็นเจ้าภาพนะ ตอนนี้ผมก็เห็นคนแขนขาหักรู้สึกจะเป็นคนขายโจ๊กนะน่าสงสารมากเลยนะ แต่ตอนนี้ผมไม่รู้แต่รายแรกนะทางสายสื่อสารเนี่ยเขาไปดูแลแล้วนะฮะ ไปตกลงกันแล้วแต่อันรายล่าสุดเนี่ยยังไม่ทราบเลยแจ้งให้พี่น้องประชาชนแล้วเดี๋ยวผมจะให้ทางเจ้าที่ส่งไปที่ทาง สายไฟฟ้าภูมิภาคนะฮะ แล้วก็ให้เขามาร่วมในเมืองด้วยต้องตัดทิ้งให้หมดสายที่ตัดแล้วไม่ดึงออกจะเป็นสายสื่อสารส่วนใหญ่ เพื่อตัดทิ้งใส่สายใหม่แต่สายเก่าไม่ดึงออก นะมันทำให้เกิดความสวยงามก็ไม่ดีอันตรายด้วยนะเนี่ยสองหนติดแล้วเลยแจ้งให้พี่น้องประชาชนรับทราบนะครับว่าเราทำหนังสือไปแล้ว ถ้าไม่รีบดำเนินการเราก็จะต้องดำเนินการตามระเบียบต่อไปนะว่าหนึ่งอยู่ในพื้นที่ของเทศบาลแต่ทรัพย์สินของคุณทุกอย่างที่เกิดอุบัติเหตุจากหน่วยงานคุณคุณต้องรับผิดชอบ เลยแจ้งให้พี่น้องประชาชนนะครับ และอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของประปา นะเทศบาลเนี่ยกราบขออภัยด้วยจริงๆตอนนี้ประปาท่อแตกประจำเพราะผมบอกไปหลายครั้งแล้วเขาประปาเนี่ยเป็นท่อใยหินสร้างมาตั้งแต่ผมยังไม่เกิด แต่ณเวลาเนี้ยทางเทศบาลเนี่ยได้งบประมาณมาแล้วแต่งบประมาณของเราเนี่ยเท่ากับการแก้ไขได้ครึ่งทาง คืองบประมาณของเราได้มาทั้งตอนนี้ทำแล้วจากประปาข้างนอกมาถึงเดินทางมาถึงประปาในเนี่ย มันได้งบ51ล้าน นะแต่ประปาในเมืองเนี่ยทั้งหมดเนี่ย ที่เราต้องเปลี่ยนท่อเนี่ยยังไม่มีงบประมาณ ตรงนี้เดี๋ยวผมต้องทำหนังสือแล้วแจ้งไปที่ตึกทุกตึก ทุกอาคารในเขตท่าหินทั้งหมดว่ายินดีให้เราทำไหม ในการที่เราจะเปลี่ยนท่อตรงนี้ถ้าเราทำตกลงแล้วทุกคนเห็นด้วยว่าต้องการเปลี่ยนท่อมันต้องลำบากนิดหนึ่งแต่เราพยายามจะทำความลำบากเนี่ยให้มันน้อยที่สุดนะอาจจะทำทีละเส้นนะต้องเปลี่ยนท่อใยหินเป็นท่อทัตลอนทั้งหมดนะฮะ แล้วก็เรียกเป็นท่อยางดำด้วยนะฮะก็จะมีความเหนียวทนทานนะฮะแล้วก็ไม่แตกสลายง่ายเพราะฉะนั้นเราทำเนี่ยเราต้องทำในเขตท่าหินทั้งหมดเพื่อรองรับท่อเมนใหญ่ที่เดินจากประปาของเทศบาลเนี่ยไปในเมืองเนี่ยมันเป็นท่อใหญ่แรงดันสูงมากถ้าสมมุติเราทำแล้วเรายังไม่มีการเปลี่ยนแปลงในเขต เทศบาลปุ๊บเนี่ยยิ่งแรงดันน้ำสูงท่อจะแตกระเบิดเพราะเป็นท่อใยหินซึ่งถ้าเปิดมาปุ๊บเนี่ยเอามือกดเนี่ยทะลุเลยนะครับเพราะว่าเขาทำมาตั้งแต่ผมยังไม่เกิดนะฮะก็ต้องแจ้งให้พี่น้องประชาชนทราบต้องกราบขออภัยจริงๆ ผมตรงไหนเกิดอะไร ไม่ว่าไฟฟ้าแสงสว่างไม่ว่าท่อประปาแตกผมจะวนรถไปดูตรงไหนไฟดับผมจะแจ้งให้ลูกน้องรีบไปทำด่วนประปาแตกไปตรงไหนผมก็รีบไปดู แก้ไขผมก็ไปเดินดูแล้วก็เดินวนรถผมค่ำลงเนี่ยผมจะขับรถดูทุกเส้นทาง ถ้าเกิดปัญหาตรงไหนผมจะเรียกลูกน้องไปแก้ไขนะเพราะฉะนั้นเรื่องประปาเนี่ยกราบขออภัยด้วยแต่เร็วๆนี้จะเสร็จเร็วๆนี้สำหรับท่อเมนใหญ่แต่เรื่องท่อ ในเขตเทศบาลเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำหนังสือทุกเส้นในเขตเทศบาลเนี่ยขอความคิดเห็นทำประชาวิจารณ์กับพี่น้องประชาชนถ้าประชาวิจารณ์แล้วพี่น้องประชาชนเห็นด้วยว่าเราต้องทำเพื่อแก้ปัญหาทุกอย่างมันจะจบเลยเนี่ย ถ้าพี่น้องเห็นด้วยปุ๊บเนี่ยเราก็จะทำดำเนินการหางบประมาณมาทำให้แต่ผมว่าน่าจะไม่ต่ำกว่า30 ล้านนะในการแก้ไปวางท่อใหม่ทั้งหมดแต่ผมจะทำทีละเส้นทีละเส้นเพื่อให้ได้รับผลกระทบหรือความเดือดร้อนน้อยที่สุดตอนนี้ต้องทำประชาวิจารณ์เพราะถ้าไม่ทำประชาวิจารณ์แล้วเนี่ย ก็พอเขาขุดน้ำต้องหยุดไหลเส้นทางนี้เดี๋ยวก็จะโดนบ่นโดนด่าอีกว่าน้ำไม่ไหลไม่ใช่ต้องทำถ้าไม่ทำมันจะเป็นอย่างนี้ทั้งปีทั้งชาติเพราะฉะนั้นเราต้องทำทีเดียวให้จบ ก็ฝาก ให้พี่น้องประชาชนรับทราบนะครับตอนนี้ก็มีปัญหาเรื่องประปานี่แหละแต่ตอนนี้เดินใกล้จะเสร็จแล้วท่อเมนใกล้จะเสร็จแล้วเราต้องทำท่อเมนเสร็จ เราก็ต้องดำเนินการ เปลี่ยนท่อในเมืองทั้งหมดนะฮะเพื่อแก้ปัญหาทีเดียวให้จบเลยแต่ต้องเดี๋ยวผมจะทำหนังสือสอบถามไปอาคารบ้านช่องตามตึกต่างๆถ้าโอเคทุกคนเห็นด้วยแต่ถ้าคนบอกไม่เห็นด้วยผมทำไม่ได้มันปัญหาอย่างนี้มันจะเกิดตลอดไปผมก็อยากจะทำให้ทีเดียวให้จบนะฮะ แล้วตอนนี้ ทางสระแก้วนะฮะซึ่งฝนตกหนักทีไรเนี่ยน้ำมันจะท่วมตรงหน้าบ้านสสกมลน้ำจะท่วมเพราะท่อเป็นท่อเก่ามาก แล้วก็ รู้สึกว่าท่อที่ก็สร้างมานานเต็มแก่แล้วตอนนี้เราประมูลได้แล้วได้ผู้รับจ้างแล้ว และผมตอนนี้กำลังทำหนังสือส่งให้แต่ละอาคารแถวนั้นทั้งหมดว่าเราจะต้องปิดถนนบางส่วนบางครั้งเป็นเส้นๆเพื่อขุดแล้ววางท่อใหม่เพื่อไม่ให้เกิดน้ำท่วมตรงบ้านตรงหน้าบ้านบริเวณของท่านสสกมลหรือสสเปิ้ลเนี่ยนะเพราะถ้าตกหนักเมื่อไหร่จะไอ้นั่นทันทีตอนนี้เข้าหน้าร้อนอยู่เราจะเร่งทำตอนนี้ผมให้ทำป้ายไปแจ้งพี่น้องประชาชนรับทราบแล้วรถผ่านไปผ่านมาต้องกราบขออภัยด้วยแล้วก็จะทำหนังสือนะทำหนังสือเนี่ยแจ้งให้พี่น้องประชาชนรับทราบตามตึกต่างๆว่าเราจะลงมือทำแล้วนะ ก็จะลำบากหน่อยตอนแรกๆขุด วางท่อใหม่ทั้งหมดออกไปคลองเลยนะครับตรงสะพาน33นะครับ แต่เราก็ต้องทำทุกอย่างให้น้ำสะอาดก่อนอะไรก่อนถึงจะลงไปได้เลยแจ้งพี่น้องประชาชนรับทราบนะครับว่า จุดน้ำประปาเราแก้ไขแล้วแต่ ในเมืองเราต้องแก้ไขส่วนที่3นะเพราะฉะนั้นแจ้งให้รับทราบส่วนสระแก้วเนี่ยดำเนินการเลยนะเดี๋ยวหนังสือออกป้ายติดแล้วก็ดำเนินการได้เลยเมื่อวานผมเห็นข้อมูลเห็นข้อประกาศให้พี่น้องประชาชนรับทราบเห็นแล้วผมก็เซ็นไปแล้วด้วยนะครับก็แจ้งพี่น้องรับทราบนะครับว่าจะลำบากนิดนึงช่วง ทำถนนวางท่อที่หน้าบ้านป๋ามนแต่มันต้องไปลงที่สะพาน33เดี๋ยวแจ้งพี่น้องประชาชนรับทราบนะครับแก้ไขไปแต่ตอนนี้เร่งด่วนอยู่แล้วนะครับ ถ้ามีอะไรที่ไม่สะดวกหรือไม่อะไรผมก็กราบขออภัยด้วยในนามของนายกซึ่งดูแลเมืองนี่แหละนะไม่มีตรงไหนที่อยากจะให้เขาลำบาก ต้องกราบขออภัยจริงๆนะครับแต่พยายามจะทำให้สมบูรณ์แบบทั้งหมดนะ แล้วก็เวลาท่อแตกผมพยายามถ่ายรูปลงภาพให้พี่น้องประชาชนเห็นว่าเขาลำบากจริงๆขุดลงไปเจอหินดินหินดานนะเจอดินทรายซึ่งลึกมากหลายเมตรเนี่ยมันทำลงไปเนี่ยลูกน้องต้องไปทำที่8ชั่วโมง12ชั่วโมงลอยอยู่ในน้ำนะน้ำก็ไหล ต้องซ่อมท่อเนี่ยผมสงสารเขามากนะฮะก็ผมก็เป็นกำลังใจให้เขาแหละถึงจะโลกโซเชียลจะบ่นจะอะไรก็แล้วแต่แต่ผมเป็นผู้บัญชาผมก็ให้กำลังใจเขาเลยแจ้งให้พี่น้องประชาชนไม่มีใครแล้วครับน้ำไม่ไหลผมก็เดือดร้อนเหมือนกันเพราะผมก็ไม่มีน้ำอาบเหมือนกัน ผมถึงได้ไปเร่งตรวจสอบดูเพื่อช่วยเหลือพี่น้องประชาชนให้เร็วที่สุดนะครับต้องกราบขออภัยอีกครั้งหนึ่งครับ